โอ้มาแล้วมาแล้วอีพ่อแหลมสิมาซื้อรถ <laughs> เสียวขั้นไหนล่ะถ่ายรูปเอาแม่ เอาขั้นนี้บ่เอาสีแดงๆนี่บ่โอ้ถ่ายรูปแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจากได้รถว่าสั่น มาว่าแล้วพี่น้องครับตอนนี้มาเต้นรถบุญเลิศค่าเซ็นเตอร์นะครับเนี่ยนะครับคุณเอค่าเซ็นเตอร์นะครับมาสิพากันไปยามด่างว่าสั่นมาใส่ด่างเอาด่างมาใส่น้ำ ก็เลยมาเบิ่งรถน้ำมีพ่อแหลมมาจากเบิ่งรถนั่น เอาถ่ายเอาพอ เนี่ย ขั้นนั่นผมว่างามนั่น <laughs> อีเตาหน่อยนั่นเนาะ <laughs> เอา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  เบิ่งรถจะข้าวก็จังสิออกไปเบิ่งด่างว่าซั่นนี่พอว่าพาอีพ่อมาเล่นน้ำ นะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาถ่ายรถเพิ่นอยากได้รถเพิ่นว่าสิออกคันใดดีเนาะเอาพ่อถ่ายคลิปเลยบัดเนี่ย เดี๋ยวไปฮอดหน้าลูกจังสิยาวต่อ นะครับให้พ่อแหลม
พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ถ่ายคลิปก่อนนะครับ เอาเพิ่นถ่ายไปเพิ่นถ่ายไป ที่พ่อแหลมถ่ายคลิปรถพี่น้องครับบัดนี้
ขาย
บ่ขายครับพ่อ เจ็บจังหน่อย
เนี่ย
เป็นจังไดน้ำบ่ท่วมฮอดพี่เนาะ
บ่บ่บ่ พ่อ
ฮะ
แต่ว่าขึ้นสูงเติบอยู่
เต้ เอาให้พ่อเราถ่ายคลิปจะเข้าก่อน พาพ่อมาถ่ายคลิปเอาอันเพิ่น ว่าอยากได้รถบ่เฮ้ยจังไดนี่ล่ะ ให้เพิ่นถ่ายลงเบิ่งซะก่อน แล้วจังออกไปหน้าเนาะเฮาเนาะซะเนาะ
ตอนเขาเวลาจะเก้านาทีสิบนาที อันนี้
เขาไม่บ่คันไหนหรือจังได
รถกอด
บักโดโดบักโดโด
กอดโดนแล้วมันบ่นั่นเด้ เสร็จอีก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าวมาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วบาดนี้ เออ เห็นแล้วบ่พ่อน้ำบาดนี้เฮา พูดน่ะ น้ำท่วมหน้าพี่น้องครับบุตรสลากลางน้ำมองเคยมาตะกี้นะครับพี่น้อง ป๊าดมาท่วมกันแต่พอเอาปากกาซับมาถ่ายคลิปกันนะ
โอ้ย
<laughs> ไป
ไม่ใช่ปวดท้องเนาะ
ปวดท้องกับน้ำน้ำนี่ละในโรงเรียนก็มีตัวห้องน้ำไหม พุ่นห้องน้ำพุ่น มามาปากกาซับมา โอ้น้ำลดแล้วบ่ท่านเนี่ย ผู้ใดมาดังไฟปิ้งหยังอยู่นี่ โอ้มานั่งอยู่นี่ที่มือนั่น โอ้เห็นในคลิปบัดใดอยู่นี่ตัวนี้ เห็นอยู่ในเฟซอ่ะ มองปักธงแดงนี่ นี่เด้พ่อมองใส่ด่างพ่อนั่น ใส่ละพ่อเลิศ ขี่เรืออยู่บ่ พ่อ พ่อเลิศ วู้ โอ้ยท่วมเบิดเขามันสิได้กิน
โอ้ยว่าได้กินหรอเนาเนาะ
บ่ได้กินเขาได้พอปีนี่เน่าเบิดแล้วว่าซั่นว่า
ห้อยหา
เขากำลังสิถอกเนาะว่าหั่นเนาะ
ไปหน้าอีเส
นี่แหละครับ
ตัวเมื่อนี่
จอมมัดนี่หุ่นโล่งไปหุ่น
แม่นเบิดนี่ล่ะ
คนละจนหอดหลังข้าว
ตะกี้มาอั่นมากินปลามาพักแรมอยู่นี่พ่อเนี่ยนะหม่องศาลานั่น นั่นศาลากลางน้ำนั่น โอ้ยท่วมคักอีหลี มันหนุนขึ้นมาจากไสจากซี่บ่
โอเคซี่กับดันก็ต้อง
โอ้มาขึ้นขึ้นมาแกงเนาะ
เออ
นี่แหละครับมันท่วมหนักๆว่าหันครับพี่น้องครับน้ำขึ้นมาจนฮอดพี่ละ เนี่ยป้าพ่อแหลมมาใส่ด่างเพิ่นอยากใส่ด่างนี่นั่นละลักด่างเขาเจ้าพ่อแม่นบ่นี่ เนี่ยลักด่างเก่าเพิ่นนี่พ่อ
น้ำขึ้นหลายๆมันก็ใส่น้ำนี่แล้วมันก็ย่างเอาดิ เพราะมีกันแท้
พูดพอเลือดพอเลือดแล้วขี่เรืออยู่นั่นพ่อพุ่น
ขาวเรื่องเรา
พูดแล้ว พอเลือด ฮู้ ขี่เรือมาครับนายพ่อ
เลือดสมไปใช้ผู้ค่อยปลูก
เออมีเรือสมอีกขั้นหนึ่งนะ
ที่ทางขางอยู่
เลิกคือหัวมันบ่เดี๋ยวนี้ บ่ท่วมนะ มันเป็นให้หน้าไหมกันเลาะนี่
มันบ่ท่วมแล้วตะเกียเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเนี่ย
ตะกี้มันกับเพียงเอือกเพียงหยังพุ่นแล้ว เข้าไปพ่อสร้างเบิ่งเพียงพ่อพุ่นแล้ว
อืม
โอ้ยน้ำคักอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ท่วมไม่น่าเบิดนะครับ
คนละซุ่มเฮียนอยู่หันไปบ่ได้ต้องพายเรือไปอยู่
พายเรือเอาติ
ได้เงิน
พูนเด้พุ่นเฮือนพุ่นพ่อพุ่นอยู่ริมกันแก้งพุ่น มันเป็นแก้ง
แต่มัน โดนตัว
บางทีเท่านั้นที่พุ่นเห็นแต่หลังคาพุ่น โอ้ย
นี่เงินน่ะบ่ถ่วมมันบ่
ท่วมเบิดละพ่อนั่นไปบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
น้ำท่วมแต่ว่าบัดนี้น้ำลงมันก็บ่ปานใดเข้าบ้านหมด
แล้วบัดนี้อันทางทางเคยเที่ยวก็ไปบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เลือกทางช่วงมันขึ้นนั่นเพียงพอบ่ล่ะ
อืม
มีแต่เรือเข้าไปได้เดี๋ยวนี้
มีแต่เรืออย่างเดียว
มีถนนมีแต่มันเข้าไปบ่ได้
โอ้ป่าบอดอยู่ตัวนี่ ได้บ่เนาะพอเลือดนั้นเราใส่ด่างไว้อยู่พุ่น
แล้วใส่แล้วใส่แล้วกู
แล้วยาม ไปเบิ่งหาเบิ่งทำเลหม่องใส่กันนะเฮาไปจังได เรือมาแล้วพี่น้องครับเรือมาแล้วบัดนี้เรือมาแล้ว ใส่ละของต้อนน่ะของต้อนนี่พ่อน่ะ
เนี่ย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 ้
โอ มีของต้อนพร้อม
เมียนนี่บ่
ฮะ
เออ
เมียนเนี่ยกำนมเนี่ย
แบนแบนแบนน้ำเนิ่มเอาใส่เรือไปน้ำเถอะมันหิว
เออ เมียนเอาขึ้นไปเบิดเลย
อืม
เดือนกับนม
เออ
เอาขอบคุณอะไร
โอ้ยวันนี้ล่ำให้ฟังเลยวันนี้
มาแม่อ๋อยแม่โอ้ยป่าแม่
<laughs> เออ
เอ๊ะที่อัน
ได้ป่ะพ่อ
ไปว่าแต่นั่นนี่ได้
โอ้เดี๋ยวเบิ่งให้พ่อก่อนเนี่ยนี่ละ
เมื่อหลังนี้ก็ปลานั่นดอก
ไอ้ไอ้
โอ้เปิดมันก่อนเปิดมันก่อน
พอด่างเจ้า
ปื๊ดโถ
อ๋อปลานิ่นหลายตัน
อันนี้ด่างไม่ลูกมันเป็นยังไง
ป๊าดโถ
บ่มีลูกก็ใส่ได้
ว่าใส่ใส่ดังเดียวครับครับ
บัวปลานิ่นมันได้หาตัวนึงทั้งแต่มีแต่ปลาเข็ง
ปื๊ดปลาเข็งไหม
เออปลาเข็งสี่เส้นเขิง
พูดน่ะพูดน่ะ ขันหาบ่ได้ยังสิไปเอาน้ำดอก
ให้แม่เบียบรถ
เออ ขนาดว่าได้ยังจะไปเอาเนาะอีพ่อครับ
บ่มันบ่ได้ดอกบ่ได้ก็เขาไปเอาเลย
นี่อีพ่อต้นตำรับครับอีพ่อเลือดนะครับนี่คือ
มือเศร้าดีฮื้อ
เจ้าของเต็นท์ของแท้เลยครับนี่บนเลือดคาเซ็นเตอร์นี่แหละครับคือคุณพ่อนะครับ
ยามมื้อเช้ามื้อเช้าได้ เที่ยง อันนี้กลางเวียนมื้อแลงนี่ก็สิได้คือกันนี่ล่ะบ่ถ้าบ่ได้ยามบ่เฮาก็ได้มื้อแลง
นี่ เออ
เอาปะปะปะ
ไปซะนะ
โอ้มันแล้วมัน
มันแล้ว <laughs> มูเจ้าว่าไปน้ำข่อยกันวะเนี่ย
บ่บ่
บ่ลง
เออ
ตายอยู่นี่
เห็นบ่
ถ่ายอยู่ได้อท่านเด้อ
แต่มันบ่ได้มื้อแลงสิยามให้ดอก
บ่บ่ได้ยี่ดอกได้ยี่ดอก
ได้อยู่ดอกก็ท่านวะ
ได้อยู่
บ่ได้เจ๊ใดบ่เป็นดัง
โอ้ถ่ายในหอยโอ้ย
ได้ไหมเดี๋ยวผมจะลงไปยามดอกวันแรก
แม่บัดนี่เอาโทรศัพท์ลงเรือล่ะพี่น้องเอ้ย
ผู้ไพ่ไพ่ทั้งนั้น
จักสิเป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี่จัดร้อยสิบห้าเรือได้บัดนี่
ไพ่ไพ่ทั้งนี้ล่ะว่าไดทั้งนั้นมันม่วน
อ้าวพ่อนั่งพ่อ
นั่งลง
ถ่ายรถเด้อ
ไปไปโอเคไปมันมันมัน
เดี๋ยวกลับมา ครับครับครับ
หลักก็มีอยู่นั่นเอาเลย
โอเคพี่น้องขออนุญาตพายเรือก่อนบัดนี่
ใส่หม่องไหนเรียกเอา
จมเลยเนาะไอ้
หม่องไหนเป็นสมานน่ะ
มีบัดนี่ไปจังไดก็คือสิพายเปลี่ยนบัดนี่
ว้าย
เดี๋ยวขออนุญาตว่างกล้องก่อนพี่น้องครับไปฮอดหมองไส้ก่อนจังสิถ่ายให้เบิ่งไหมครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วพี่น้องครับฮอดสถานที่ที่จะใส่แล้วอีพ่อกำลังสิใส่ครับจันลอยพายเรือครับ ด่างเพิ่นเอามาสี่เส้นเพิ่นว่า พูนครับพี่น้องใส่สุดไปพุ่นเลย นะครับตอนนี้อยู่กลางน้ำน้ำบ่เลิกบ่ได้ดอกพี่น้องว่าเพียงเอวนี่ละ น้ำบ่เลิกดอกนะครับเพียงเอวบ่ฮอดเอิกซ้ำ นะครับเป็นน้ำให้หน้าพี่น้องครับน้ำท่วมเขา น้ำให้หน้ามองพ่อใส่นี่คือเป็นหนทางเขานะครับในเฮือนหลังนี้ นะครับที่จานร้อยมาตะเกียเอารถลงมานี่นะครับนี่ รถลงมานี่นะครับเป็นตรงหน้าอะไรก็เป็นหนทางครับนี่หนทางไปพูนครับผลหมดสลาริมน้ำนะครับที่ไปนอนกันตะกี้นะครับ นะครับเป็นน้ำทางนะครับสีใส่น้ำทางนี่ละนะครับไฟบ่มีหรอกพี่น้องเพิ่นตัดแล้ว นะครับผู้ลางคนเห็นสายไฟบ่มีไฟเด้อเพิ่นตัดแล้วนะครับ เพิ่นตัดไฟออกแล้วนะครับจุดนี้นะครับ นี่นะครับเพิ่นสิใส่น้ำทางว่าซั่นพอพอแหลมว่ามันจังสิบ่มีหญ้า จังสิบ่อันนี้ว่าซั่น ไปทางไหนบอกลูกเด้อสิอวยไม่ให้
เลยพุ่นละ
ฮะ
บ่ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเนาะเอาซั่น
ปล่อยถอดลักเลย
ถอดหลักเลย
ไม่แค่ตุ้นไว้เท่านั้น
เออ
เอาลักขึ้น
โอ้ มองนี่ก็เป็นสีเลิกๆกว่าหมู่ เอาไปแล้วแต่พอรถเฮ็ดเอารถบัดนี้ ถอยให้เพิ่นก่อน แน่คลองแล้ว ให้มันไปน้ำลมนะพ่อเนาะ
เออ
ให้เรืออะไรไปน้ำลมเลยพี่น้องครับบัดนี้
ร่มเนี่ย บ่มีแนวของ
ที่แรกว่าสิใส่น้ำเล่าวสายไฟไปว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่นว่า มาทางพี่ดีกว่าก็เลยมัดใส่เงาหันก็มาพี่เลยพี่น้องครับนี่ไหลมาเลยนะครับ ไหลไปน้ำลม อู้ลืมใส่ส่งขายาวมาเอาอีกแล้วขาข่อยเมื่อวานนี่แม่นแขนมื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวมาพี่น้อง เมื่อวานนี่แม่นแขนมื้อนี้บัดแม่นขา เอ้ามันจังได้แดงซ้ำกันเมื่อวานแขนแดง มื้อนี้ขาแดงมื้อนี้ ลืมใส่ผ้าขายาวมาพอเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิมาตากแดดจังซี่อีกแล้วเมื่อวานนี่ก็ บ่ได้ใส่ขายาว ขาจุ่มน้ำเด่นอยู่นั่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งนานะครับ ตรงนี้สิเป็นทุ่งนานะครับน้ำท่วมให้หน้าพี่น้องเอ้ยนะครับ น้ำก็มองเลิกมองตื้นอยู่เด้อมองนี่เด้อพ่อเอ้ย มันสิไหลไปน้ำล่มตัวพี่น้องเอ้ย ว่างันพอเลือดแล้วเอาไปได้หลายเติบนะครับ ปลาเข็งปลานิ่น นะครับเพิ่นใส่ไว้ทั้งพุ่นเพิ่นว่ากัน พยายามให้พ่อน้ำในเด้อเพิ่นว่านะครับเพิ่นใส่ไว้สามสี่ด่างทั้งพุ่นนะครับ พยายามให้เพิ่นน้ำในเด้อเพิ่นว่านะครับพุ่น นี่ ด่างพ่อแหลมสี่เส้นนะครับใส่ไว้จะข้าวนึงก็จังเลาะยาม
ว่าแห้งหัว
นี่ดิน้ำเขาอยู่นี่ วิดออกเอา เหี้ยหัว เหี้ยหัว บรรยากาศกลางน้ำนะครับผม อยากมาหลายว่าสันเพิ่นว่าอยากมาใส่ด่างว่าสันก็เลยพาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นก็มาเบิ่งรถนำเพิ่นอยากได้รถใหม่สไลด์เฮือใดบ่นี่อีพ่อก็ดี นะครับ เอาด่างมาสี่เส้นพุ่นน่ะเพิ่นว่านะครับ เอาจะน้อยจังยามนำกันพี่น้องให้อีพ่อใส่แล้วก่อนนะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆคลิปเฮายาวไปยาวไป เอาใส่มาสามด่างแล้วครับพี่น้องสามเส้นแล้วอีกเส้นหนึ่ง สิใส่แต่หัวเถียงนี่ครับพี่น้องเนี่ยมองจานร้อยมานอนอยู่นี่นะครับเนี่ย ช่วงยามหนาวยามหยังมานอนนี่ดีดีตัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิใส่อีกเส้นที่สามครับพี่น้องใส่เลาะไปน้ำทางนี่ละ สี่แล้วบ่ สี่แล้วเนาะ เส้นที่สี่ครับเส้นที่สี่ อีกเส้นหนึ่งนี่ก็เบิดแล้วบัดนี้ก็จะทาแต่ยามตัวบัดนี้ คำจะน้อยก็สิได้เมื่อนะครับเตรียมตัวไล่สดทั้งปุ่นต่อนะครับผมเมื่อคำบ่ได้เดี๋ยวทางเมื่อมันสิรถติด นะครับ เมื่อจักบายจักอะไรพอดีนะครับกันเมื่อคำหลายรถติด มันสินานฮอด สมใจปรารถนาเพิ่นละพี่น้องเพิ่นอยากมาหลายภาพเพิ่นมาหลายสมใจแล้วบัดนี้ได้ไหลมองแล้วไหลด่างแล้ว เมื่อวานไปบ่ได้ไหลด่างถือแหอ้อมที่พี่น้องครับมื้อนี้ได้ไหลด่างแล้วถือใจเพิ่นแล้ว <laughs> แห้งเห็นแต่พออันนี้พอเลือดเอาปลาขึ้นไปเพิ่นแห้งหาวบัดนี้ จั่นจั่นมาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เห็นตัวปลาเข็งปลานิ่นเพิ่นว่าอู้ยมีตัวงามๆเพิ่นน่ะเพิ่นว่า เห็นตัวปลาเข็งปลานิ่นเพิ่นหลดสะอ่อนหลายผู้เฒ่าเพิ่นมักตัวปลากินปลามันย่อยง่ายว่าซั่นเพิ่นว่า เอาใส่แล้วจักหน่อยก็สิพาพี่น้องยาม นะครับเดี๋ยวเฮ็ด เป็น อี พี ที่สองก็แล้วกันนะครับ อี พี นี่ขอเป็น อี พี นี่เป็น เป็นไส้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตาม อี พี ที่สองนะครับตอนยามพี่น้องนะครับเพราะว่ามันสิห่าง เป็นชั่วโมงหมดละนะครับเขาใส่แล้วเป็นชั่วโมงเขาจังสิได้ยามนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า อี พี นี่ขออนุญาตเฮ็ด เฮ็ดตอนใส่นะครับ อี พี ที่สองกลับมาเบิ่งตอนยามนะครับว่าสิมันคือพอเลือดบ่นะครับพี่น้อง โอ้ยได้ตนเทียงหลังนั่นพี่น้องครับเหลือแต่หลังคา ศาลาริมน้ำจานลอยก็เหลือแต่หลังคาคือกันนะครับหม่องพักเศร้าตะกี้ จากยามไหนแล้วสิลงพี่น้องเอ้ย น้ำก็ดีเต็มให้หน้าแต่บ่ได้เข้าดอกปีนี้ท่วมเบิด บ่ได้กินข้าวดอกพี่น้องเบิ่งนี่มีแต่ให้หน้าเบิดเด้นี่ บ่มีห้วยมีฝายเลยมีแต่ให้หน้าอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ เบิ่งน้ำเพิ่นขึ้นแห้งนะครับ ปีนี้มาหนักอยู่ นะครับ อันนี้น้ำลดเลยได้นี่ครับพี่น้องนี่คันบ่ทันลดนี่แห้งสิหนักกว่านี้อันนี้ถือว่าลดลงมาแน่แล้วนะครับปุ่นมองจอรถไว้โรงเรียนพุ่นนะครับ พายเรือมากับอีพอนะครับผลไปใส่ไว้เลาะปูนนะครับทั้งปุ่น นะครับ มองต้นไม้ไปปุ่นนะครับสามเสียน อันนี้เสียนที่สี่เสียนสุดท้ายก็เลยมานี่ นะครับ ไหลมาพอไหลมา เอาเดี๋ยวจะได้ติดตามอีก อี พี ที่สองครับช่วงยามนะครับช่วงนี้ขออนุญาตใส่ให้มันเลี้ยวก่อนนะครับเดี๋ยวไปยาม มีหลายด่างอยู่นะครับเดี๋ยวจังยามน้ำกันนะครับพี่น้องโอ้ยขันเอาแหมาน้ำพอเอ้ยนี่มันบ่อนอยู่นี่ แหหน่อยสวดพอดีเนาะ น้ำแซ่ไม้อันน้ำแซ่หญ้าพี่น้องครับ อืม นี่เอาขาลงแซ่บางทีละดำเบิดล่ะพี่น้องเลย น้ำแซ่หญ้าหญ้ากำลังเปื่อย อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวไปพอกัน อี พี ที่สองครับ ใส่ด่างปลาไหลด่างปลาครับพ่อแหลมครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับผม